ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยู่ในความสงบ พระเณรน้องนุ่งทั้งหลายครูบาอาจารย์ มีอะไรหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวคงจะไม่พูดไม่กล่าวนาน คือปรารภเรื่องงาน เมื่อกี้ก็ได้พวกเราก็ได้สวดมนต์ จบลงสักโกนีอันสุดท้าย หลวงพ่อให้พวกเราระลึกถึงว่า ชลาธมหิชลังอนัตติโต และแปลด้วยมีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ เจ็บไข้ได้ป่วย ถึง ความตายไปไม่ได้ ให้พระพุทธเจ้าว่าให้พิจารณาเป็นเนืองนิด บ่อยๆ เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ให้พวกเราท่านทั้งหลายลืมเจ้าของหลงเจ้าของ ว่าข้าเป็นใคร ถ้าพวกเราไม่ระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอ เราจะหลงลืมเจ้าของนะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ แต่เราระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมออีกสักวันหนึ่งนะข้างหน้านะไม่รู้ว่าวันไหนล่ะ เราจะต้องถึงจุดจบอันนี้ก็เราจะได้สวดจบลงสักครู่นี้เราจะได้รับผลของกรรม กรรมคือการกระทำของพวกเราทำดีทำชั่วเราก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น แล้วก็ วันนี้ถือว่า เป็นวันมงคลวันหนึ่งนะลูกหลานแต่จะว่าวันมงคล ทีเดียวก็ไม่ได้เราต้องระลึกถึง เมื่อ11ปีให้หลัง เป็นปีนี้เป็นปีที่11นะลูกหลานนะ วันนี้ล่ะคงจะเป็นวันที่สุขลงหกสารวนวุ่นวายพอสมควรได้จัดการ จัดงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงตา วันที่เนี่ยวันที่4เนี่ย เป็นวันที่5เป็นวันพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร ขององค์หลวงตา เราจะถือว่าวันมงคลมหามงคล ที่ทีเดียวก็ไม่ได้แต่ถึงยังไงก็ตาม ก็เป็นวันรำลึกถึง บุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาของพวกเรา เป็นวันพระราชทานเพลิงสรีระสังขารเป็นเวลา11ปีนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ นี่แหละวันพรุ่งนี้แหละแต่วันนี้เป็นวันที่4วันที่4มีนาคมพุทธศักราช 15 แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวัน สำคัญยิ่งของพวกเราวันหนึ่งบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะได้ร่วมกัน ทุ่มเทดังด้านจิตใจ รำลึกถึงพระคุณของหลวงตาเพราะว่าพวกเรา เมื่อหลวงตาจากไปแล้วพวกเราก็ได้ พิจารณากัน ปรึกษากัน จนได้มีการสร้างพิพิธภัณฑ์รำลึกถึงองค์หลวงตาเจดีย์พระวิหารพิพิธภัณฑ์ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น เป็นการเชิดชูบูชาไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่ง หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาองค์หนึ่งก็ให้การสนับสนุน เพื่อเชิดชูบูชาพระคุณองค์หลวงตา บัดนี้ เจดีย์ก็ดีพระวิหารก็ดีพิพิธภัณฑ์ก็ดี ก็สำเร็จรุ่ล่วงไปโดยดี จนถึงมาถึงบัดนี้ และก็วันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่ง แต่ว่าเมื่อวันที่30ที่ผ่านมา วันที่30มกราคม ปี65พวกเราก็ได้ร่วมกัน รำลึกถึงพระคุณองค์หลวงตาอีกเป็นวันมรณภาพขององค์หลวงตาวันที่30มกราคม65พวกเราก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนเต้าบนพระเจดีย์แล้วก็ได้บรรจุพระพุทธปฏิมา บนเต้าบนพระเจดีย์ จากนั้นก็ได้ เปิดพิพิธภัณฑ์ ประวัติขององค์หลวงตา ที่เราสร้างขึ้นมา6ห้อง หลวงตาเกิดที่ไหนหลวงตา ไปศึกษาธรรมะที่ไหนหลวงตาได้ศึกษากับหลวงปู่มั่นหลวงตาได้มาสร้างวัดป่าบ้านตาดหลวงตา ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ หลวงตาจุตินิพพาน รวมกันแล้วก็มี6ห้อง พวกเราก็ได้เปิดเมื่อวันที่30มกราคมพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ก็ได้เข้าไปเยี่ยมไปชมไปกราบคารวะ บางคนหลวงพ่อทราบว่าคนเฒ่าคนแก่พอได้ยินพอได้ฟัง ประวัติของหลวงตาแล้วออกมากันนั่งร้องห่มร้องไห้น้ำตาหลั่งไหลก็มีมากต่อมาก นี่แหละสมกับองค์หลวงตาที่ท่านว่าท่านสร้างเจดีย์ก็มีคุณประโยชน์มีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่งแต่เอาผลงานของเราพิพิธภัณฑ์เอามา สร้างขึ้นมาเป็นผลงานของเราเราทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างไร อันนี้จุดนี้เป็นจุดที่ คนมีคุณประโยชน์ต่อพี่น้องต่อศรัทธาญาติโยมเพื่อการศึกษาต่อไปภายภาคหน้า แต่ถึงยังไงก็ตามนะ ทูลกระหม่อมที่ท่านเสด็จมาเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยต่อหน้าหลวงพ่อสุธรรมเนี่ยนะท่านกับปรารภ ให้ฟัง ที่เราเข้าไปดูที่ท่าน เสด็จเข้าไปชมไปดูพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา ยังขาด ข้อธรรมที่องค์หลวงตาช่วยเหลือประเทศชาติ ปี 39 40 น่าจะพูดให้ชัดเจนกว่านี้ท่านว่านะ เพราะว่าถ้าว่าหลวงตาไม่ออกมาช่วยประเทศชาติในยุคในช่วงนั้นนะ ประเทศชาติของเราก็คงจะร่อยหลอหลอมแหลม อาจจะฟื้นตัวไม่ได้เร็วถึงขนาดนี้แต่นี้หลวงตาเป็นผู้ออกไปช่วยเหลือประเทศชาติ น่าจะบอกให้ชัดเจนนะเรื่องนี้อาตมาภาพตัวเองหลวงพ่อเองหลวงพ่อจุธรรม ก็จะต้องได้ปรึกษากันอีกรอบหนึ่งเราจะต้องเอาคติธรรมหรือแนวความคิด ที่พระองค์ท่านให้แนวความคิดมาเนี่ยออกมา ทำเป็น <coughs> คติธรรมหรือเป็นแนวความคิด ให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังได้ศึกษาต่อไปภายภาคหน้าเพราะนั้นเรื่องการ สร้างพิพิธภัณฑ์เรื่องแนวความคิดของหลวงตาไม่ได้จบสิ้นอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง คือเป็น ผู้ใดท้วงติงมามีประโยชน์เราก็จะได้เอานำทำคำสอนของหลวงตาในจุดนั้น มาเล่ามากล่าวมา เป็นตัวหนังสือขึ้นมาให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษา แต่ละวัน ที่30มกราก็อย่างที่ว่า มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธปฏิมา พุทธรูปหลวงปู่อุ่น50กิโลกว่านะ แล้วก็พระ พิงโก้พระ หินจุยเจีย ทั้งสี่รูปทั้งสี่ทิศ หันหน้าไปทางจาตุรทิศ จากนั้นก็บรรจุ พระพุทธวันพระพุทธปฏิมาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งที่มีคุณค่าไว้บนยอดพระเจดีย์ขององค์หลวงตาเปลี่ยนเป็นที่กราบไหว้เคารพสักการะ อันนั้นคือวันที่30มกราคมแต่วันพรุ่งนี้พวกเราจะต้องได้ บรรจุ พระพุทธ พระบรมสารีริกธาตุบนยอดฉัตรพระเจดีย์บนยอด พระเศียรพระเศียรคือศีรษะ คือศีรษะพระพุทธปฏิมา เอาไว้พุทธปฏิมา บรรจุพวกเราได้มากราบพระพุทธปฏิมาก็เมื่อได้กราบพระพุทธเจ้าด้วยได้กราบปฏิธาตุและพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วย บนเศียรพระประธาน ในวันพรุ่งนี้เราจะได้บรรจุพระธาตุได้มาจากไหน หลวงพ่อจุธรรมท่านก็ไปรับมาจากสมเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ในองค์ปัจจุบันมีที่ไปที่มา เมื่อบรรจุเรียบร้อยแล้วท่านก็จะได้บรรจุอธิธาตุขององค์หลวงตาด้วย องค์หลวงตาที่บรรจุในบุษบกนะลูกหลานตรงกลางพระเจดีย์ที่บุษบกที่เป็นทองคำอยู่ตรงกลางพระเจดีย์ เราจะได้บรรจุไว้ข้างบน อันนี้ก็คือบรรจุ อธิธาตุขององค์พระธาตุขององค์หลวงตา เพราะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เถอะนะเด็กข้างล่างเนี่ย แต่ข้างล่างเราไม่ได้จุเป็นจุเราก็ได้เอาบรรจุอธิธาตุของหลวงตาเป็นบางส่วนที่มันยังเหลืออยู่ที่กุฏิขององค์หลวงตา เอาบรรจุไว้ข้างล่างอยู่ในฐาน จุดนั้นแต่วันพรุ่งนี้ เป็นบรรจุเป็นทางการเป็นทางการ เราจะได้นำบรรจุอธิธาตุขององค์หลวงตา ก็เป็นวันเป็นอันว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง ในกุฏิขององค์หลวงตาที่ท่านพัก อธิธาตุของท่านก็หมดแล้วทีนี้ตามที่ท่านหลวงพ่ออยู่ธรรมเล่าเก่าให้หลวงพ่อฟังนะ ทีนี้เราก็มากราบมาไหว้อยู่ตรงนี้แหละทีนี้ตรงพระเจดีย์ จากนั้นก็ชมพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายถ้าฟังแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันพอราคาตั้ง 1,800 กว่าล้าน แต่ตามไม่จริงทีแรกก็คณะกรรมการก็พูดกันก็ไม่น่าจะเกิน300 ล้านมัน300 ล้าน แต่พอเข้าจริงๆไม่ได้พอเซ็นสัญญาก็490 ล้านแล้ว จากนั้นก็มี2อย่างเท่านั้นเองในพระวิหารกับพิพิธภัณฑ์ เพียงพระวิหารกับพระเจดีย์นะ490 ล้านส่วนพิพิธภัณฑ์ยังไม่ได้เซ็นสัญญา จากนั้นก็ได้มาเซ็นสัญญาอีก เป็น130 กว่าล้านนะจากนั้นก็ตกแต่งภายในพิพิธภัณฑ์อีก81 ล้านนะ นี่แหละ จากนั้นก็มีมากมายลูกหลานถ้าจะได้บรรยายไปก็ ให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไปภายพระนาคงจะมีหนังสือออกมา ชี้แจงในรายละเอียดเพราะว่า เงินจตุปัจจัยที่ได้มาทั้งหลายทั้งมวลมันไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดมันไม่ใช่ของหลวงพ่อนะไม่ใช่ของคณะกรรมการมันเป็นเงินของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่า แต่ว่าเมื่อ เรานำมาใช้จ่ายแล้วก็ต้องมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ แต่หลวงพ่อเองก็มั่นใจว่า เจดีย์ก็ดีพระวิหารก็ดีพิพิธภัณฑ์ก็ดี ที่เป็นรูปร่างขึ้นมาอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น พวกท่านทั้งหลายก็คงจะภาคภูมิใจเหมือนกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อเนี่ยภาคภูมิใจ ลูกหลานทั้งหลายก็เมื่อได้เห็นแล้วก็คงไม่ คิดเสียดาย เงินของตนเอง ที่ได้ทุ่มเท สร้างพระเจดีย์ของหลวงตาอย่าง เป็นรูปธรรมแต่ถึงยังไงก็ตามนะ เป็นที่เห็นแล้วก็ต่างคนก็ต่างชื่นชอบชื่นชม แต่ยังไม่เสร็จนะลูกหลานต่อไปข้างหน้าทางหน้าประตูทางด้านใหญ่นั่นนะ ที่เราซื้อที่ดินจุดนั้นก็คงจะเป็นทำเป็นป่า <coughs> ทำเป็นป่าและทำเป็นที่จอดรถ แล้วก็คงจะเป็น ศาลาลายนะที่เป็นศาลาที่พัก คู่คนจากนั้นก็คงจะมีห้องน้องห้องน้ำอีกนะ เพราะ ยังไม่เสร็จบริบูรณ์นะลูกหลานนะ การฉลองเฉลิมคราวนี้ก็ แกคิดว่า มันไปได้หลาย <coughs> ได้หลายเปอร์เซ็นต์นั่นละ แต่มากมายนั่นละ <coughs> แต่ว่า ต่อไปภาคปลายภาคหน้า <coughs> ก็คิดว่าน่าจะ เสร็จสิ้นบริบูรณ์อีกไม่นานต่อไปภายภาคหน้านะ แต่ถึงยังไงก็ตาม หลวงพ่อก็อยากจะเล่าอยากจะกล่าวให้กับพระน้องนุ่งทั้งหลายนะ น้องน้องนุ่งนุ่งทั้งหลาย หลวงพ่อเองไม่ได้เน้นเรื่องการสร้างพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะลูกหลานนะ หลวงพ่อเนี่ยได้รวบรวมทำคำสอนของหลวงตา ทำคำสอนหลวงตาเมื่อท่านจากไปใหม่ๆลูกหลาน น้องนุ่งทั้งหลายเขาคงจะไม่ได้คิด เพราะว่าธรรมเทศนาของหลวงตาก็มีมากมายอยู่แล้วนะแต่หลวงพ่อได้คิดเนี่ยได้รวบรวมธรรมเทศนาของหลวงตาอยู่ใน วิดีโอบ้าง <coughs> เทปคาเซ็ตบ้างหนังสือบ้าง หลวงพ่อเก็บไว้หมดเลยจากนั้นก็ได้มารวบรวมกัน ได้ลงทุน ซื้อเครื่อง มาตัดต่อ วิดีโอหมดไปหลายเงินเหมือนกันนะก็เป็นล้านๆเหมือนกันนะลูกหลานนะ แล้วก็ค่าให้พูดมาต่ออีกคิดเป็นเงินทำอยู่ทั้ง2 ปีนะ ทีแรกอัดไว้ทั้งหมดเลยนั่ง ทุกอย่างเลยที่หลวงตามีทั้งหมดเป็น68ก้อนนะลูกหลานนะฮาร์ดดิสก์68 ก้อนก้อนหนึ่ง 5-6 พันบาท <coughs> ขนาดนั้นหลวงพ่อได้ลงทุนเกี่ยวกับองค์ธรรมเทศนาหลวงตา พอจากนั้นพอเก็บไว้แล้วก็มาตัดต่อตัดตอนอีกให้คณะกรรมการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผอ.อนันต์เป็นตัวหลักนะที่ท่านรู้เรื่องราวต่างๆ ก็ให้เป็นผู้ตัดต่อตัดตอนก็ได้28ก้อน พอได้28ก้อนไปว่าเป็นธรรมเทศนาที่ชัดเจนแล้วทีนี้ แต่ก็มาคิดมาเก็บไว้อีกนะพอเก็บไว้หลวงพ่อก็เลยถามไทยว่า จะเก็บไว้ได้นานขนาดไหน ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาก็บอกว่าเก็บได้ประมาณ5 ปีเป็นอย่างมากนะ 3-4 ปีนะก็ควรจะหาคิดทางเปลี่ยนทางใหม่ละ ถ่ายทอดถ่ายเทใหม่ ถ้าว่าเก็บไว้นาน มันจะหายไป หลวงพ่อมาพิจารณาเองเท่าเราก็อายุแก่มากแล้ว เพราะหน้าร้อนเราก็ต้องติดแอร์ให้ฮาร์ดดิสก์พอตกหน้าฝนมันชื้นเราก็ต้องใส่ความชื้นดูดความชื้นออก โอ้คงไม่ไหวมั่งนะหลวงพ่อก็ได้ตกลง ตัดสินใจทำเป็นหนังสือขึ้นมานะลูกหลานนะคงจะอยู่ได้นานถ้าเป็นหนังสือหลวงพ่อคิดอย่างนั้น ก็เลยจัดการพิมพ์เป็นหนังสือถ่ายทอดถ่ายเทออกมาถอด หัดถอดเทปคาเสร็จนะลูกหลานหลวงตาเทศยาวนะแต่ละกัน เทศชั่วโมงกว่านะแต่ทีนี้ก็เราก็ถอดออกมา นาทีละ7 บาทนะลูกหลานนะ นาทีละ7 บาทชั่วโมงเทศ1 ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เราก็นาทีละเท่าไหร่7 บาท7 บาทลูกหลาน คูณดูสิมันเป็นเงินเท่าไหร่นี่แหละ หลวงพ่อได้ลงทุนถึงขนาดนั้นละลูกหลานนะ เพื่อจะ เก็บเทปของหลวงตาตั้งแต่ปี04 04 05นะเรียงรับมาเลยนะ รวมแล้วก็ได้70 กว่าเล่มนะลูกหลาน ได้75เล่มรวมทั้งรูปภาพด้วยเป็น76เล่มนะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ5เล่มเดียวนี่นะยังไม่ครบนะ ถ้ามันครบเมื่อไหร่หลวงพ่อเองเดี๋ยวนี้ก็สั่งตู้เข้ามาอีกตู้ทั้ง300 ตู้300ตู้นะตู้สเตนเลสนะ ตู้สเตนเลส300ตู้อีก ตู้หนึ่งประมาณ 16,000 ไอ้18,000นะลูกหลานนะตู้ละ 18,000 17,000 ก็ 18,000แต่นี่ก็หลวงพ่อก็คิดว่า คงจะแจกจ่ายให้กับครูบาอาจารย์น้องลุงทั้งหลาย ที่เป็นวัดของครูบาอาจารย์ หลวงพ่อก็จะมอบให้เพื่อจะให้หนังสือชุดนี้เล่มชุดนี้อยู่ในกับ มือของลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงตาให้อยู่นานเท่านานทีเดียว เพราะนั้นหลวงพ่อคิดถึงขนาดนั้นนะลูกหลานนะไม่ใช่คิดแต่สร้างเจดีย์พระเจดีย์อย่างเดียวนะ สร้างคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมสร้าง ความรู้ ทำคำสอนของหลวงตาให้เป็นหมวดหมู่ด้วย หลวงพ่อมองดูแล้วว่าในยุคนี้สมัยนี้ คงไม่มีองค์ไหนที่จะเลิศยิ่งไปกว่าองค์หลวงตาเพราะอะไรเพราะหลวงตานี่ทั้งเป็นทั้งท่านได้ทั้งปริยัติได้เป็นมหาปริญญา ท่านก็รู้ทางฝ่ายปริยัติถ้าจะถามเรื่องวินัยเรื่องความรู้ความรอบคอบเรื่องวินัย ก็หลวงตาของเราไม่แพ้องค์ไหน แต่จะมาเรื่องภาคปฏิบัติหลวงตาของเราท่านก็ไปปฏิบัติกับหลวงปู่มั่น ท่านก็ได้ศึกษาธรรมะ จนเป็นที่พอใจจนเป็นที่มั่นใจในองค์ของท่านอย่างที่ท่านได้พูดได้กล่าว เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนขององค์หลวงตาจึง อยู่ในทางภาคปริยัติด้วยทางภาคปฏิบัติด้วยอยู่ในหนังสือ ธรรมเทศนาของหลวงตา เพราะนั้น หลวงพ่อเองก็มั่นใจว่าเมื่อลูกหลานศรัทธาญาติโยมผู้มีอุปนิสัย ในการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนตามแนวแถวของสายหลวงปู่มั่น หลวงพ่อคิดว่าจะคงจะได้รับผลประโยชน์มากมาย ในการทำหนังสือขึ้นมาเนี่ยแหละหลวงพ่อเองนะลูกหลานนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ความมุ่งมั่น สร้างพระเจดีย์อย่างเดียว ไม่ได้สร้างไม่ใช่สร้าง ถาวรวัตถุอย่างเดียวสร้างทาง คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมทางสร้างถึงหลักธรรมคำสอน ธรรมเทศนาของหลวงตาให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ศึกษาต่อไปภายภาคหน้าด้วยนะลูกหลานนะ อันนี้ถ้าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวให้ กลุ่มพวกเราท่านทั้งหลายที่เป็นพระสงฆ์น้องลงทั้งหลายที่มากมายที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ ก็คงจะไม่มีท่านผู้ใดได้พูดเพราะนั้นหลวงพ่อถือโอกาส ในวันนี้ที่ว่าพระสงฆ์น้องลงทั้งหลายมีมาก เพราะนั้นหลวงพ่อเองไม่ได้ทุ่มเทแต่สร้างพระเจดีย์นะลูกหลานนะ ได้เน้นเรื่องในหลักธรรมคำสอนของหลวงตาเป็นคู่ขนานไปด้วย เพราะนั้น เมื่อครบเมื่อไหร่หลวงพ่อก็คงจะแจกตามวัดใหญ่ๆซะก่อนนะลูกหลานนะ ผลหลวงพ่อเดี๋ยวนี้พิมพ์พันเล่มนะ อย่างละพันเล่มพันเล่ม เล่มที่หนึ่งกับพันเล่มที่สองกับพันเล่มที่สามกับพันเล่ม แต่ตู้ที่จะแจกนั้นเพียง300เล่ม300ตู้นะ จากจำนวนนั้นหลวงพ่อก็คงจะให้ วัดต่างๆไปถ้าเตรียมไปใส่ตู้ของใครของเราต่อไป นี่แหละอันนี้ก็คือ หลวงพ่อได้ คิดถึงขนาดนั้นนะลูกหลานนะเรื่องหนังสือขององค์หลวงตา เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน ลำลึกถึงพระคุณขององค์หลวงตา แล้วก็เป็นวัน ที่พวกเราทุกๆท่านขอให้น้องนุ่งทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดี คิดดีทำดีทำดีตามแนวแถว คิดดีทำดีพูดดีตามแนวแถวขององค์หลวงตาที่ท่านได้นำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเรา เมื่อพวกเราคิดดีทำดีพูดดีแล้วอยู่ณสถานที่ใดหลวงพ่อเองกับผมเอง อาตมาภาพเองก็คิดว่าพวกเราคงจะร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันนะ ถ้าว่าคิดตรงข้ามกันไปแล้วก็คงจะ หาความสงบสุขไม่ได้ในตัวของท่านเองนะเป็นอันดับแรกนะ การกล่าวสมโภชนิยกถาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บุญบารมีขององค์หลวงตาขอให้มาคุ้มครองพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่า จงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา